เออ ดีใจ
เซเว่นของแท้ เอ้า เลือก
โดเรมอน โอ้ เซเว่นของจริงว่าซั่น สบายดีป้าลุงยัง
สบายดีป้าลุง
เออ มาโซนหยังอันนี้นะ ปลากระป๋องนี่นะ บ่
เอาไหนลูก พุ้นขนม
พุ้น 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 ทางหน้าพุ้น
นี่แหละเซเว่นจริง
พี้ น้ำใน
เลือกเอาเด้อ หยิบเอาเด้อ
ฮะ ในสาย อันใด
เฮ้ย เอากินไหม เฮ้ย
กินบ่ล่ะ สแน็คแจ็คเจ้านะ พี้ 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 เจเนาะ เจ้ามักนะ พี้
ไหน
นี่ นี่ มีฮอดกล่องน้อยกล่องใหญ่ นั่น
เอาไปเฮ็ดแนว
นี่
เออ บ่ได้ไปโลตัสบ่ ไปบ่
แม่เจซื้อ
บ่ได้ไปมั้ง เฮ้ย เอ็งอยากกินอันนี้
อยากได้อัน
น้ำองุ่น
พวกอัน
นี่แหละเซเว่นจริง เอาป้าดา เอาสิ เอาสิ เด็กๆ
แบบป้าซื้อกินนะ อันนี้บ่ป้า
เออ
แบบที่มันเป็นกาแฟแมงลักอันนี้ อันนี้หยังนะ บ่ อยู่ตู้เย็นเด้
นี่บ่ ตู้เย็นพุ้น
ในหั้นมีบ่จ๊ะ
บ่มี
เออ นี่แหละ มันเป็นอันเดียวกันนั่นแล้ว แม่นบ่ แต่ว่ารสชาติมัน มาพี่มาเบิ่งอยู่พี่ไหม อะไร บ่นี่ ของเจ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำเคยพายไปโรงเรียน
เด้
นิวได้เอาเยอะ
เอาอยู่นี่นะ เอาสีหยัง สีชมพูหรือสีฟ้า
นี่ลูกสีฟ้า
พี่แมวตัวนี้เด้อ
บ่มักสีพู
พี่แมวเอาตัวนี้
สีเดียวกัน เอาอันนี้ขนมอีหยัง
สแน็คแจ็ค
สแน็คแจ็ค
สแน็คแจ็ค ไปเลือกขนมกัน
ไป ไป ไปเลือกขนม พาเด็กๆไปหาเลือกเอาของกัน
นี่ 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 นิว
นมหน่อย
เอ็งคือเจ็บท้อง บ่แม่นนิวเอ็งมาแล้วบ่
โย
บอกอะไรก็เป็นตาย้านแท้ เอากินข้าว
ไป
เอาออกจากไหน
บอกออกหลานลูก
ลูกเจ้าก็อยู่แถวนี้แหละ
บ้านนอกเข้าในเมืองพี่น้อง กะต่างกันบ่คือ
บ่ได้เอาอันนั้นบ่ นี่ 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 อันนี้บ่ได้เอาบ่ นี่ นี่ เธอบ่กินแล้วบ่ ถามนิวดู
แพงเฮ้ย
42 บาท
มันแพง
มันแพงแล้วล่ะ
ไปซื้ออยู่ข้างนอกอีก
มันแพงเอื้อยว่า แพงก็แพง
กะต่าก็ได้
เอากะต่าโลด โอ้ ลม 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 โอ้ ไปได้แม่ไปไว้ แม่อยู่ข้างพุ้น ไปไว้ โอ้ย แม่ไปอยู่ข้างพุ้น นั่นแหละ ไป พอบ่นิว อย่าดื้อเด้อเจ๊ อย่าดื้อเด้อ ซื้อขนมอย่างชุดใหญ่ มันแซ่บเนาะขนมอันนี้ อยู่บ้านเฮามันบ่ค่อยมีเด้อขนมพวกนี้
เพราะว่ามันเป็นของเสียหาย
แม่น เขาบ่เอามาขาย
มีคนค่อยกิน
มันแพง มันแพง แล่นเลาะอีกแล้ว
ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว ที่รถตุ๊กตุ๊ก เจ๊ เจ๊ มีโดเรมอนให้ระบายสีนะ
เอาอีกแล้ว ระบายสีอีกแล้ว มีโดเรมอนให้ระบายสีนำ
กระเป๋าโดเรมอน
โอ้ ได้หยัง
อันนี้โนบิตะ บ่แม่นอะ โดเรมอน ไจแอนท์ โอ้ บักเคนเบะ
อันไหนยาย ไหนไจแอนท์อันไหน
เนี่ยไงไจแอนท์
เออ
โนบิตะ
โนบิตะ แล้วนี่ล่ะ บ่จื่อซ้ำ
บักเคนเบะ
โอ้ย เอา ตำอ้ายเพิ่น เอา มีความสุข
มีความสุขเด้อพี่น้อง
ไจแอนท์เป็นหมู่บักเคนเบะ
ฮะ ดีใจ เฮ็ดได้ซะเนาะ นานๆ ทีจะได้
ของเจ้ามีจักอัน
มีน้ำอันเดียว เออ สองอันนั่นแหละ ฉันประหยัดจ้ะ ฉันไม่มีเงิน ฉันต้องหาเงินไปหาหมออีก ไม่ไหวนะจ๊ะ
กินยานั่นเด้ อันเห็ดหลินจือนะ อีหยังลูก
บ่
ซื้ออยู่อันหลัก 3 ตะกี้เราก็นอนว่าเราสิตาย
พุ้นนะ
เก็บไปซื้อมาให้แล้วเซา
บ่
แล้วก็อยู่ได้
ลองเบิ่งซะ
เห็ดหลินจือมันเป็น มันสิมียาสมุนไพร
ลองเบิ่ง คันไปหาหมอพุ้นก็ปะโธ่ เบิดหลาย
ได้หยังแน่นะ
มีสแน็คแจ็ค สแน็คแจ็คนี่
อันนี้ อันนิ่มๆ อันนี้บ่เอาบ่ อันนี้
บ่เอาเนาะ อันนี้เนาะ
อยากเอา นั่น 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 นั่น
เคยซื้อแล้วบ่กิน
บ่กินบ่
นี่เนาะ
ไปน้อง เดี๋ยวเฮาก็จะได้ออกไปจ่ายเงินซะก่อน
เป็นพันแหม บักเคนหมา เอามาน้อง ใจเต้น ใจเอ็นเป็นหมู่บักเคนเบะ
ปากจะปาก
ใจเอ็นเป็นหมู่บักเคนเบะ
ยอดเงินขึ้นบับๆ บ่
มาแล้วปีหน้าวันชาติอีก ผู้ใดจะสิได้มา
ปีละเทื่อเด้
ปีละเทื่อได๋ วันชาติจังมา
เทื่อว่าวันชาติมันบ่ตรงกับวันจันทร์เด้ซะ
เป็นหมู่บักเคนจอย ใจเอ็นเป็นบัก ใจเอ็นเป็นหมู่บัก
ผู้สาวนักเรียนน่ะ หืม รอผู้สาว ผู้สาวที่เข้าเซเว่นน่ะ <laughs> ไป เด็กๆ เข้าเซเว่นเนาะพี่น้อง ดีใจกันว่าซั่น ได้หยังแน่ อันนี้ได้หยังแน่ ได้ขวดน้ำนั่นบ่ <coughs> ไก่จ้อ ไป มื้อนี้ป้าดากับทัวร์เนาะพี่น้อง หยุดงาน <laughs> ป้าดาพาเลาะเขมราฐพี่น้อง นี่แหละ มื้อนี้ก็มาเลาะกันสามสี่คน แล้วก็เด็กๆ พี่น้อง พาเด็กๆ มาเลาะอันเซเว่น ดีใจกันว่าแม่นย่างห้าง ดีใจ เจ๊บอกว่าแนวใดก็ นี่คือ ว่ามึงดู นี่คือหยัง เซเว่นของแท้ <laughs> เด็กๆ ดีใจ <coughs> ไป เดี๋ยวเฮาสิย่างไปฮ้านสักคิ้วอาอ้อยพี่น้องบัดนี้ โอ้ ป้าดาเฮาบ่มีรางวัลที่ 1 บ่จักใบ นี่ก็เซเว่นพี่น้อง โอ้ย ทำไมแดดจังเลย ไปฮ้านสักคิ้วบัดทีนี้ ถึงแล้ว เฮ้ย เค้กวันเกิดเอง ปะดา เค้กวันเกิดเอง <laughs> ย่านได้ซื้อบ่ โอเคนะพี่น้องเนาะ บ่าวเอื้อกับเด็กๆพากันไปย่างเซเว่น ได้หยังนิว ได้หยัง ได้ไส้ ได้แนวกิน หยังแน่ อันนั้น น้ำ ส่ำนี้ โอ้ ม่วนบ่ ม่วนบ่มาเที่ยวไทย
ได้ถุงอีก
โอ้ ได้ถุงอีก ได้หลายขนาด ม่วนบ่มาเที่ยวไทย
ม่วน
ม่วน คันม่วนแล้วบอกป้าลุงดู บอกว่า อย่าลืม
อย่าลืม
กดหยัง
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามๆ
เว้าดี
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
แล้วก็
กดซับสไครบ์
ให้
บ่าวเอื้อ แชนแนล
บ๊ายบายเนาะ
บ๊ายบาย สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง